ผู้ดีย่อมวางตัวดีมีสง่าน่านับถือ ในหนังสือสมบัติผู้ดีที่ได้แต่งเอาไว้นะคะ ที่ให้นักเรียนตั้งแต่ประถมศึกษาที่หนึ่งถึงประถมศึกษาที่หกได้อ่าน ได้กล่าวถึงคุณลักษณะของผู้ดีนะคะ ตอนนี้มาถึงบทที่ห้าแล้ว มีเจ็ดข้อด้วยกันที่เราจะต้องปฏิบัติตัวเพื่อให้เป็นผู้ดีนะคะ ในเรื่องของการวางตัว ข้อแรกก็คือว่าเราจะต้องมีกิริยาผึ่งผายองอาจแต่สุภาพไม่กร่างหรือว่าไม่เบ่งนะคะ เป็นอย่างไรก็คือว่าเมื่อเรายืนนะคะ ก็ยืนตัวตรงนะคะ ยืนตัวตรงไม่หลังค่อมไม่หลังงุ้มนะคะ แล้วก็นั่งก็เช่นกัน นั่งก็นั่งตัวตรงนะคะ ไม่ทำตัวคดงอหลังค่อมแบบนี้ถือว่าไม่องอาจไม่ผึ่งผายนะคะ เวลาเดินเราก็เดินอย่างเขาเรียกว่ามีสง่านะคะ ไม่กร่างจนเกินไป เดินไม่เร็วหรือช้าจนเกินไป นี่คือลักษณะของอากัปกิริยาของผู้ดีนะคะ ที่จะต้องทำตัวให้สง่าผ่าเผยอยู่ตลอดเวลา แต่เมื่อเราเดินกับผู้ใหญ่ เราก็ต้องรู้นะคะ ที่จะทำตัวถ่อมตัวนิดนึงนะคะ ไม่ไปใหญ่เกินหน้าท่านผู้ใหญ่เป็นต้นนะคะ และก็ในเรื่องของการวางตัวนั้นก็ต้องสุภาพด้วย นี่คือข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่สอง ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนะคะ เราต้องรู้กาลเทศะ รู้ว่าเราควรจะอยู่ตรงไหนให้เหมาะสมนะคะ วางตัวให้ถูกต้อง เราเป็นเด็กหรือเราเป็นผู้ใหญ่ในห้องประชุมนั้นหรือในที่ประชุมนั้นๆ ถ้ากรณีที่เราเป็นเด็กนะคะ เดินกับผู้ใหญ่เราก็ต้องอ่อนน้อม หรือถ้าเป็นกรณีที่นั่งประชุมหรือนั่งหลายๆคนหลายๆที่นะคะ ถ้าเราเป็นผู้น้อย เราก็ควรจะนั่งเป็นช่วงที่ถัดมานะคะ ไม่ใช่นั่งแถวหน้าเลย เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อผู้ใหญ่นะ หรือผู้ที่ใหญ่กว่าเรานั้นมาถึง ท่านก็จะไม่มีที่นั่งในแถวหน้า ท่านก็กลายเป็นต้องไปนั่งข้างหลัง ซึ่งไม่เหมาะสมนะ ขณะเดียวกันคนที่เป็นผู้ใหญ่ก็ควรไปนั่งข้างหน้าค่ะ ไม่ใช่ไปนั่งแอบนั่งหลบอยู่ข้างหลังนะ ไปแย่งที่เด็กๆ หรือว่าทำตัวแอบแอบซ่อนๆ ซึ่งดูแล้วก็ไม่สง่า ไม่องอาจไม่ผึ่งผายนะคะ เป็นการวางตัวที่ไม่เหมาะสม เพราะฉะนั้นก็ต้องดูให้ดีนะคะว่าเรานั้นเป็นลำดับที่เท่าไหร่ในที่ชุมชนนั้นก็วางตัวให้เหมาะสมนะคะ ข้อที่สามค่ะ การวางตัวในที่ชุมชน นะเราต้องวางตัวอย่างเหมาะสมและเข้าสังคมได้ นะคะเรื่องนี้นี้เราได้พูดกันนะที่ที่พี่ได้เคยได้พูดหลายคลิปแล้วนะคะไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ ต้องวางตัวให้เหมาะสมมีมารยาทในการเข้าสังคมนะยกตัวอย่างเช่น เวลาเราเข้าเป็นอยู่ในที่ประชุมนะคะไม่ใช่ว่าเราจะต้องแสดงอาการตื่นกลัวแสดงอาการประหม่าออกมาให้เห็นอย่างนี้ก็ถือว่าไม่องอาจไม่ผึ่งผายนะคะไม่สง่านะคะเรารู้ว่าอะไรเป็นเวลาเล่นอะไรเป็นเวลางานมารยาทต่างๆในการเข้าสังคมนะคะต้องทำให้ถูกต้องนี่คือสิ่งที่ผู้ดีนะคะจะต้องวางตัวให้เป็นซึ่งพี่มีคลิปหลายคลิปนะคะก็ลองไปดูนะคะในการวางตัวในโอกาสต่างๆไม่ว่าการพูดการรับประทานอาหารนะคะการเข้าลิฟต์กับผู้ใหญ่การนั่งรถกับผู้ใหญ่เป็นต้นนี่คือการที่เรานั้นต้องวางตัวให้มีมารยาทในที่ชุมชนนะคะถัดไปค่ะคือข้อที่สี่ ข้อที่สี่นี้กล่าวว่า ผู้ดีนั้นย่อมเป็นคนที่พูดจาฉะฉานนะคะไม่อุบอุบอิบอิบไม่กระซิบกระซาบเสียงก็ดังพอสมควรไม่ดังจนเกินไปและก็ไม่เบาจนเกินไปพี่เคยเห็นนะคะบางคนอยู่ในที่ประชุมบางครั้งก็พูดดังจนเกินไปนะคะจนแสบแก้วหูก็มีนะคะหรือพูดเบาจนไม่รู้เรื่องอย่างนี้ก็ถือว่าไม่องอาจไม่สง่านะคะเพราะนั้นก็ต้องปรับตรงนี้ให้ให้ให้พอดีนะคะให้เสียงดังฟังชัดฉะฉานเข้าใจได้นะคะถัดไปค่ะคือข้อห้า ผู้ดีนั้นจะต้องมีน้ำใจ รู้แพ้รู้ชนะรู้ให้อภัยนะคะ รู้จักอดทนนะคะเรานั้นจะวางตัวในสังคมได้ดีเราก็ต้องรู้ว่าเออ ตอนนี้เป็นมตินะคะ มติที่เรานำเสนอไปไม่ผ่านนะคะเราก็โอเคนะคะไม่ใช่ว่าแพ้ไม่ได้นะคะโวยวายอย่างนี้ไม่ใช่นะคะต้องรู้แพ้รู้ชนะวางตัวให้เหมาะสมให้สง่าให้เขานับถือค่ะฮะถัดไปค่ะคือข้อที่หก ผู้ดีนั้นต้องเป็นคนที่ใฝ่หาความรู้นะคะใฝ่หาความรู้ความรู้เหล่านี้นะคะจะช่วยให้เรานั้นเอ่อเข้าใจสถานการณ์นะคะเราต้องมีไหวพริบ แก้ปัญหารู้เท่าทันสถานการณ์ให้ได้นี่ก็คือคุณสมบัตินะคะของผู้ดีที่เราจะต้องเอาตัวรอดนะคะในสถานการณ์ต่างๆด้วยการใฝ่หาความรู้มีไหวพริบนะคะปฏิภาณข้อที่เจ็ดค่ะข้อสุดท้ายผู้ดีนั้นจะต้องมีจิตใจที่กล้าหาญนะคะกล้าคิดกล้าทำ อดทนไม่ย่อท้อนะคะเช่น สมมุติเราเป็นนักเรียนนะคะ เราก็ต้องตั้งใจเรียนให้เต็มที่ค่ะ อะไรที่ควรทำก็ต้องทำนะคะ ไม่ใช่ท้อถอย เอ่อ ล้มเลิกอย่างนี้ไม่เหมาะสม หรือเป็นคนทำงานนะคะ ก็ต้องทำงานอย่างเต็มที่ค่ะ อยู่ในที่ประชุมหรืออยู่ในงานนะคะ อะไรที่เราจำเป็นต้องพูด เพื่อปกป้อง เอ่อ ไม่ให้เกิดความเสียหายต่อส่วนรวม เราก็ต้องกล้าพูดนะคะ ต้องทุ่มเทจริงใจกับงาน ทำงานให้ประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าเราจะมีตำแหน่งหน้าที่อย่างไร สรุปก็คือการเป็นผู้ดีนะคะ ในบทที่ ห้า นั้น กล่าวว่าเราต้องมีความที่สง่าผ่าเผยนะคะ วางตัวได้ดี มีมารยาทนะคะ ไม่ว่าเราจะทำงานหรือเรียนหนังสือก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด สวัสดีค่ะ